ข่าวลือข่าวล่ามาแรงค่ะ ปรากฏว่ามีสมการการเมือง มีสูตรการเมืองใหม่ค่ะ มีรายงานข่าวนะคะ ระบุมาตลอด 2-3 วันที่ผ่านมา ว่าพรรคสีแดงอาจจะหันกลับไปจับมือกับพรรคสีน้ำเงิน แล้วชูบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ให้กลับมารับตำแหน่งนายกอีกครั้งค่ะสำหรับข่าวดังกล่าวนะคะสะพัดมาหลายวันแล้วนะคะทำเอากองเชียร์บิ๊กตู่ถึงกับใจฟูค่ะด้วยหวังว่าบิ๊กตู่ค่ะอาจจะกลับมาเป็นนายกในยามที่บ้านเมืองอยู่ในสภาพที่เรียกว่าคับขันอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้มีคำถามค่ะถึงความเป็นไปได้นะคะว่าจะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนที่จะได้เห็นพรรคเพื่อไทยค่ะก็คือฝั่งแดงหันไปจับมือกับพรรคสีน้ำเงินก็คือพรรคภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลกันค่ะเพราะถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงนะคะหมายความว่าทั้งสองพรรคพวกเขาต้องยอมกลืนเลือดค่ะเนื่องจากใครๆก็รู้นะคะว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยฟาดฟันต่อสู้กันอย่างหนักค่ะเมื่อพรรคเพื่อไทยนะคะสามารถเข้าไปยึดกระทรวงมหาดไทยที่เคยอยู่ในความดูแลของพรรคภูมิใจไทยมาได้ปฏิบัติการแต่งตั้งโยกย้ายหรือที่เรียกว่าย้ายร้างบางก็เกิดขึ้นค่ะโดยเฉพาะบิ๊กข้าราชการกระทรวงมหาดไทยใครที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับพรรคสีน้ำเงินค่ะต่างได้รับผลกระทบและจนถึงตอนนี้นะคะก็ยังมีข้าราชการอีกหลายคนที่ยังรู้สึกร้อนๆหนาวๆค่ะแต่ล่าสุดวันนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีความชัดเจนค่ะจากแกนนำทั้งสองฝั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยหรือว่าพรรคเพื่อไทยค่ะว่าสมการการรองรับการตั้งรัฐบาลใหม่หากนายกแพทองธารชินวัตรมีอันต้องหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจริงค่ะในส่วนของคุณสรวงศ์เทียนทองนะคะในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะเขาบอกกับสื่อแบบนี้ค่ะคุณสรวงศ์พูดทีเล่นทีจริงค่ะบอกว่าสงสัยคงจะต้องออกเป็นแถลงการนะคะว่าอย่าไปเชื่อข่าวปลอมแล้วก็ยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่ได้ออกมาจากพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนค่ะคุณสรวงศ์บอกว่าไม่ได้มีความคิดหรืออะไรที่จะไปถึงตรงนั้นเรายังยืนยันในความบริสุทธิ์ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนอกจากนี้คุณสรวงศ์นะคะเขายังมั่นใจค่ะวันที่ 29 สิงหาคมนี้เชื่อว่านะคะนายกแพทองธารเธอจะได้ไปต่อค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณสรวงศ์เองค่ะเขายังแสดงความมั่นใจค่ะว่าในวันที่ 29 สิงหาคมนี้เชื่อว่านายกแพทองธารเธอจะได้ไปต่อค่ะคุณสรวงศ์บอกว่าเรามั่นใจมากๆจึงบอกว่าข่าวที่ออกมาขออย่าให้ไปกระทบกระเทือนเรื่องความเชื่อมั่นของการทำงานเพราะปัจจุบันก็ทำงานลำบากอยู่แล้วทุกคนก็รอวันที่ 29 สิงหาคมนี้อย่างเดียวว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับกรณีเรื่องนี้นะคะไม่เพียงแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาปฏิเสธข่าวเท่านั้นค่ะแต่ล่าสุดค่ะวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะฝั่งสีน้ำเงินคุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีค่ะสมการแปลว่าอะไรต้องเท่ากันหรือไม่เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยมี70เสียงนอกจากนี้นะคะคุณอนุทินก็ยังตอบคำถามสื่อค่ะเมื่อถูกถามว่าในช่วงนี้รัฐบาลหากมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่พรรคภูมิใจไทยจะไม่มีทางไปร่วมอีกแล้วใช่หรือไม่คุณอนุทินบอกว่านายกรัฐมนตรีเก่ายังไม่ไปเลยยังอยู่อย่าเพิ่งไปพูดถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในความเป็นส่วนตัวเราไม่ได้มีอะไรกันเราก็ทำหน้าที่ของเราในฐานะพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ทำหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาตินะคะหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลค่ะคุณทวีนะคะได้พูดถึงวันที่ได้พาสสของพรรคเข้าพบนายกแพทองธารที่สภาผู้แทนราษฎรค่ะเพื่อให้กำลังใจนายกนะคะคุณทวีบอกว่าในวันนั้นนายกเองก็ไม่ได้มีท่าทีกังวลอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการศาลรัฐธรรมนูญแล้วทุกคนต้องเคารพไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์และทางการเมืองรัฐธรรมนูญก็เขียนทางออกเอาไว้อยู่แล้วนอกจากนี้ค่ะหัวหน้าพรรคประชาชาตินะคะก็ยังบอกด้วยว่าไม่มีการพูดคุยกันถึงแผนสำรองเพราะมีความเชื่อมั่นในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยและทุกวันนี้ค่ะนโยบายทุกอย่างก็กำลังเดินหน้าขับเคลื่อนไปย้ำว่าพรรคประชาชาติจะยังคงอยู่กับพรรคเพื่อไทยค่ะ ดูเหมือนว่าสมการสูตรการเมืองใหม่ค่ะที่มีการปล่อยกันออกมาว่าสีแดงจะกลับไปจับมือกับพรรคสีน้ำเงินนะคะสูตรนี้ค่ะดูไปดูมาอาจจะไม่ตอบโจทย์กับพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นฝั่งแดงมากที่สุดนะคะเพราะถ้าหากแกนนำของพรรคเพื่อไทยเองค่ะออกมาขานรับนะคะก็จะเป็นการตอกย้ำแล้วก็จะเป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่าพวกเขาไม่เชื่อมั่นว่านายกแพทองธารเธอจะได้ไปต่อหลังวันที่ 29 สิงหานี้จริงค่ะ นอกจากนี้ยังต้องมองในช็อตที่ผ่านมาด้วยนะคะว่าปฏิบัติการเอาคืนพรรคสีน้ำเงินค่ะทั้งในส่วนของการโยกย้ายบิ๊กข้าราชการมหาดไทยก็กำลังเดินหน้าไปรวมถึงการเดินหน้าเรื่องของที่ดินเขากระโดงก็ยังไม่จบนะคะรวมถึงคดีการหัวเลือกสวนะคะซึ่งปรากฏว่า138 สวก็เป็นสวสายสีน้ำเงินมีความเชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทยเครือข่ายอำนาจของเขาค่ะสิ่งเหล่านี้ก็ยังอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังไม่บรรลุเป้าหมายค่ะและที่สำคัญค่ะสูตรนี้ค่ะจะการันตีได้หรือไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่ในจุดที่สามารถกุมสภาพพรรคร่วมรัฐบาลได้อย่างเหนียวแน่นเหมือนที่ผ่านมาค่ะ